สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ได้นำพระอีกองค์หนึ่งที่มีลักษณะมหาบุรุษ 32 ประการ ของเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีนะครับผมมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม พระสมเด็จองค์นี้นะครับก็มีความ สวยสดงดงาม ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับผมแต่ถ้าพูดภาษาพระก็คือมีลักษณะมีความงามตามลักษณะมหาบุรุษนะครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคาถานะครับผม มาพูดถึงเรื่องเจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับเป็นพระ ที่ ก่อนที่ท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ และพอท่านออกจาริกธุดงค์ไปท่านก็เข้าถึงพรหมภูตนะครับก็คือ พรหมภูโตนะครับเข้าถึงธรรมนะครับผมพรหมภูตนะครับผม ก็คือ การบรรลุธรรมนะครับผมที่เราได้ยินได้ฟังกันรู้ในเบื้องต้นก็คือ ก่อนท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านเข้าถึง ได้ โสรถธรรมนะครับแต่หลังจากที่ท่านเป็นสมเด็จท่านก็เข้าถึงพระ พรหมภูตก็คือพูดง่ายๆคือ ธรรมกายธรรม กายธรรมนะครับเข้าถึงกายธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม ก็ ท่านได้แจกจ่ายนะครับผมท่านได้ทำพระสมเด็จแจกจ่ายให้กับวินัยสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน ไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะครับผม เศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญก็ มีความเลื่อมใสไม่ว่าจะเป็น ยาจกวณิพกพเนจรมีแต่ความเลื่อมใสต่อองค์ เจ้าคุณสมเด็จโตนะครับผมท่านได้กล่าวคาถาไว้คาถาหนึ่งนะครับเมื่อแจกพระไปท่านก็ให้คาถาไปว่าโอมสีสีพรหมรังสีนามะเตนะครับคำว่าโอมนี่ก็เป็น ภาษาของพระโพธิสัตว์นะครับเป็น ออกไปทางมหายานนะครับผมซึ่งแปลว่า พรหมกายนะพรหมกายก็คือธรรมกายธรรมธรรมกายกายธรรมนั่นเองครับผมก็คือ หลวงปู่ก็ท่านก็ ให้คาถาไว้นะครับซึ่งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับก็อย่าลืมนะครับโอมสีสีพรหมรังสีนามเตนะครับผมเป็นคาถาบูชาสมเด็จโตซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะออกไปไหนมาไหนนะครับก็ท่องไว้นะครับมีความเมตตามหานิยมนะครับผมคุ้มครองปกปักรักษานะครับเมื่อเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับผม ก็ขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ